สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้มี ช่องเจ็ดมาถ่ายพี่น้อง มาถ่ายอาหารอยู่ร้านเนาะ บรรยากาศพี่น้อง ก็แม่นบรรยากาศ
อ๋อหมูกรอบใส่ซาเล้งใช่ไหม
เด้ พี่น้องพี่น้อง เพิ่นก็ถ่ายไปแล้วประมาณ สามเมนูสี่เมนูแล้วเนาะพี่น้อง สามสี่เมนู เห็นว่าเซฟป้อมพี่น้อง เซฟป้อมเซฟป้อม
อันนี้บ่แม่นบ่
เซฟป้อม
แม่นบ่
เซฟกระทะเล็ก
ผู้นี้บ่บ่แม่นนั่นเราอ้วน
บ่แม่นบ่แม่นเด้ ข้างนอก
เราอ้วนแม่นแล้วดอก เราอ้วนก็มี
นี่นะพี่น้อง
ขอชิ้นเดียวพอนะ พี่ลง พี่
นี่เป็นบรรยากาศพี่น้อง
เอาชิ้นเดียวพอนะ
บรรยากาศบรรยากาศ
เราทอดโชว์ก็ชิ้นเดียวพอได้ได้ เอาให้ปูตาแตกเลยกันเนาะ
กดดันกดดันพี่น้องเอ้ย นี่ สิกดดันได้นิดนึงเนาะ ดีดีพี่น้องมานี่ ลูกค้ามีหลายปันเลยเนาะ
นะ
บรรยากาศในครัว
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งข้างนอกเนาะพี่น้อง โอเค ข้างนอกข้างนอกข้างนอก ข้างนอกข้างนอก นี่ก็แม่นรถข้าเจ้าเนาะพี่น้องอืม รถ สองเจ็ด
งั้นแต่งแบบพื้นๆไปก่อนแล้วกันพี่
นี่นะพี่น้อง ข้างนอกก็หิวข้าวได้เนาะพี่น้อง อุ่นท้องได้นิดนึง เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้ถ้าถ้าเบิ่งนำกันนะพี่น้องถ้าเบิ่งเซฟป้อมเซฟป้อม เซฟกระทะเหล็กประเทศไทย
อะไรนะ
พี่ขวัญต้องลองกินได้นะพี่
นี่แม่นบรรยากาศนะพี่น้อง ต่อไปข้าเจ้าที่ไทยเป็นเมนูไอ้ข้างพี่น้อง
ในข้าง
ไอ้ข้างทะเล
ทอดสวยนะ
นี่
ช่องเจ็ดพี่น้องแปดโมงเช้า
สองเจ็ดแปดโมงเช้า
ออกข่าวอ่ะ
เออ
มีนัดจะได้ออกทีวีแล้ว
อ่า
เมียเมียมาหาหลายคนเลยเพื่อนเลยมึง
เอ๊ะ นี
คน
่
พอคนที่บ้านคนที่บ้านเปิดช่องเจ็ดปุ๊บเห็นอีหยังวะ
ยังน้อนี่
ลูกชายคอยลูกชายคอยเดี๋ยว
เออ
นี่
นัดแม่บอก
เป็นพนักงานเนาะเนาะพี่น้อง หมู กำลังแกะกุ้งอยู่พี่น้องเอ้ย พัดไปนำแกะกุ้งไปนำพี่น้องลูกค้าลูกค้าหลายเนาะ
จะลงสองเจ็ดจะลงยูทูบ
นี่โอ้ย
หาว่าลงโง่
เอามาลงยากเอาเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งตอนเซฟป้อมมาพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกันเดี๋ยวข้าเจ้าสิมาถ่ายข้าเจ้าก็ถ่ายเป็นช่วงๆนั่นแหละเนาะ นี่ นี่แม่นบรรยากาศในครัวเฮา วันนี้ วันนี้ก็สิสะอาดได้ได้นึงนะพี่น้อง
เงินเดือนเราอ่ะครัวเนี่ยรวมกันยังไม่เท่าเลย
สะอาดได้ได้นึงมื้อนี้
รู้ไหมหัวหน้าของตัวเองเดือนเท่าไหร่
เบิ่ง ข้าเจ้ามาเปิด ข้าเจ้ามาเปิดไผ่นี่นะแซ่บมาตาพี่น้อง
ของไม่ลงอ่ะ จะร้องไห้แล้ว เงินเดือนอ่ะเป็นเงินเก็บเก็บอยู่ในความทรงจำ
ตอนนี้กำลังโซเล่กันอยู่พี่น้อง
และที่เจ็บปวดสุดคืออะไรรู้ไหม มันได้รับคำขอโทษ
ตอนนี้ก็กำลังท้า หมูเข้าซีนอยู่เนาะพี่น้อง พระเจ้าไทยหมูกรอบ
น้องมีที่คีบอันใหญ่ไหม
อ๋อถือ
ใช่
ถือแล้วก็ล่างเนี่ยโอเคเอาเลยครับ
ได้
อ๋อ เงาเงาแน่นอนเพราะเขายืนบังเยอะบังให้ไฟ เดี๋ยวพี่พี่ต้องเติมได้นะ
ตอนนี้หาอุปกรณ์อยู่พี่น้อง
อ่า เดี๋ยว
นี่ นี่แหละ
มีเงา
แสบหัวตาพี่น้องเอ้ย
บังที่เขา ขอขอเติมตรงนี้นิดนึง
นี่มาเบิ่งการเหตุงานของเพิ่นเนาะพี่น้อง
เรียบร้อยพี่
เดี๋ยวไม่ได้ละ
เอาเลย
ไหน
เห็นไหมความชัด เออ การซูม
อ่าซูม
ขึ้นแล้วเห็นไหมอ่าขึ้นแล้ว
โอเค อ๋อทอดแค่นี้ใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นไร เห็นไหมดูจากในกล้องสวยนะ รูปของจริงแล้วดูจากในกล้อง
ผมรบกวนเอาถังขยะออกด้วย เออออกออกเลยครับของของถังครับ
<laughs> ตอนนี้ฮอตซีนไทยหมูกรอบแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มาพร้อม วางได้เลย วางเลย
ทำตามสบายเลย
เดี๋ยว เวลาหยิบอาหารต้องใส่ถุงมือนะ
เอาถุงมือใส่ก่อน <laughs>
เออเดี๋ยวออกไปไม่ดีนะ
ตอนนี้ข้าเจ้าก็ออกไปถ่ายอยู่ข้างนอกแล้วพี่น้อง บรรยากาศในครัวเนาะ ก็ที่สะท้อนได้นะ เดี๋ยวฝากพี่น้องเบิ่ง เบิ่งข้าเจ้าถ่ายซีนอยู่นอกเนาะพี่น้อง ส่วนสาวกี้ก็กำลังกินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังกินข้าว นี่เนาะพี่น้อง นี่ก็คือข้าเจ้าไทยซีนข้างนอกพี่น้อง เราใส่ก็มีกล้าเข้าใกล้ปันไดเนาะ ข้าเจ้าถ่ายอยู่ คนละ วันนี้ลูกค้าก็ไม่ร้ายได้อพี่น้องเด้อ ลูกค้าก็ไม่ค่อยร้ายไปเลยเนาะ อันนี้อันนี้แม่นเจบาวผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อนี่ เป็นคนเพิ่นก็เป็นคนอยู่อุดรเนาะพี่น้อง ส่วนเฮเพิ่นก็อยู่บ้านเฒ่าแก่ ทางหน้าร้านก็สิวุ่นๆได้นิดนึง อันนี้ก็คือลูกสาวลูกสาวเพิ่นเนาะพี่น้อง ลูกสาวเจ๊ อ้าวอันนี้ก็ทางหัวหน้าเฮา ไลน์แมนก็ท้าท้าออเดอร์อยู่ ตอนแรกว่าสิท่าเบิ่งเซฟป้อม เซฟป้อมก็ยังบ่ทันได้มาพี่น้อง อันนี้แม่นเขาเจ้ามาติดต่อพี่น้องรายการช่องอื่นนี่ ติดต่อถ้าขอถ่าย ถ่ายมื้ออื่นบ่หรือว่าเป็นมื้อแลงก็ไม่รู้บ่าวไทยก็ได้ นี่แม่นบรรยากาศอยู่หน้าร้านบ่าวไทยเด้อพี่น้องเด้อ ป้ายนี่ก็ป้ายรับคนงานนี่ก็ ติดไว้ในนี้แต่โดนนะพี่น้อง แต่ว่าคนก็เต็มหมดแล้ว เป็นบรรยากาศ ร้านบ่าวผู้ไทย ตอนนี้เพิ่นก็กำลังถ่ายอยู่ เพิ่นกำลังถ่ายอยู่พี่น้อง กับข้าวสองเจ็ด ไป ทางในก็กำลังพากันกินข้าวกินน้ำเนาะ นี่ยังวะ เบิ่งสาวกี้พี่น้อง มากรุงเทพไปไหมเนี่ยจ้อย จ้อย แต่ตอนนี้ตุ้ยแล้วเด้อพี่น้อง
ช่างตุย
<laughs> ตุ้ยขึ้นแล้วตอนนี้ เอ้า
สบายดีข้าพเจ้าเรื่องหัวสกี